สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพวงพรจิรัตน์กันชัยนะคะ ปัจจุบันนะคะก็ศึกษาอยู่ที่คณะสังคมศาสตร์สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะคะ ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ แล้วค่ะ แล้ววันนี้แอปที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ ชื่อว่าแอป Goodnote ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันได้เลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราก็ไปที่ App Store ก่อนเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Goodnote ได้เลย ซึ่งในเครื่องเราดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้เลยว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะเราในที่นี้นะคะเราก็สามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ว่าเราจะใช้เครื่องมือแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุดโน้ต ชุดการเรียนรู้ หรือว่าจะสร้างโฟลเดอร์ หรือว่าจะนำเข้าแบบรูปภาพ หรือสแกน ถ่ายรูป หรือว่าเป็นนำเข้าเอกสารจากไฟล์ที่เรามีในเครื่องนะคะ หรือจะเป็นแอปเครื่องมือ Quick Note นะคะ ก็จะคือ อ่าเป็นแอปจดที่รวดเร็วนะคะ ก็เข้าไปปุ๊บเราก็สามารถเลือกปกกระดาษได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ ตามใจชอบเลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกแบบกระดาษได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนไม่ว่าจะเป็นว่างลายจุดลายเส้น ลายสี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่าเส้นแคบเส้นกว้างเราสามารถเลือกได้หมดเลย แล้วก็จะเป็นกระดาษแบบรายงาน สามารถมีเส้นกั้นหน้าหรือว่าเป็นคอลัมน์ หรือว่าจะเป็นแบบพิเศษนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของบัญชี planner รายรายเดือนรายปีนะคะ ก็จะมีในนี้หมดเลย หรือว่าจะเป็นแบบดนตรีนะคะ เป็นเป็นเป็นแถบโน้ตนะคะ ก็สามารถได้เลือกได้ตามใจชอบเลย นอกจากนี้นะคะยังยังสามารถเลือกขนาดของกระดาษ หรือว่าสีของกระดาษได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีขาว หรือว่าสีดำค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเลือกได้ด้วยว่าจะเอาแนวนอนหรือว่าแนวตั้งนะคะ หรือเลือกภาษาได้เลยตามความถนัดของเรานะคะ สามารถ ตั้งชื่อสมุดโน้ตของเราได้ด้วยว่าจะให้ชื่อว่าอะไร ในที่นี้ก็จะใช้คำว่า ไอ ที นะคะ เราก็จะสร้างเลย ใช่ค่ะ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือก รูปแบบของปากกาได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะเอาปากกาแบบไหนนะคะ ปากกาลูกลื่น ปากกาแปรง หรือปากกาหมึกซึมนะคะ สามารถเลือกขนาดของ ดินสอได้ด้วยนะคะ หรือปากกาได้ด้วยว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะ สีก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ นี่เราสามารถกำหนดสีของปากกาได้ด้วย หรือว่าเพิ่มได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะเอาสีแบบไหนใส่โค้ดลงไปก็ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมียางลบที่สามารถลบได้ตลอดเวลาเลย นอกจากปากกาแล้วนะคะ ก็ยังมีไฮไลท์นะคะ ที่เราสามารถไฮไลท์สิ่งที่สำคัญลงใน โน้ตของเราได้ด้วย นอกจากไฮไลท์แล้วเนี่ยก็จะมีรูปแบบต่างๆ ที่เราสามารถที่จะวาดแล้วก็มันจะออกมาเป็นรูปแบบนั้นเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะสามารถ ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์ไว้ในเครื่องเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ตกแต่งโน้ตของเราให้มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ สามารถดาวน์โหลดไว้ในเครื่องได้เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ โอเค สติกเกอร์นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดไว้ในเครื่อง แล้วก็นำออกมาใช้ได้เลยนะคะ ว่าเราจะ ใช้เลือกใช้อันไหนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถนำเข้ารูปภาพได้ด้วยนะคะ ก็นี่เลยนี่ สามารถปรับแต่งรูปภาพได้ตามความใจตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ มีแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์ พิมพ์ข้อความลงไปในโน้ตได้ด้วยนะคะ สมมตินะคะ การทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มขนาดของ ตัวอักษรได้ด้วยนะคะ เลือกสีได้ว่าเราจะใช้ อักษรสีอะไรนะคะ สามารถจัดรูปแบบของหน้าได้ด้วย แล้วก็เป็น รูปรูปแบบของตัวอักษรนะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำแอป Goodnote นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีฟังก์ชันแล้วก็มีประโยชน์มากมายสำหรับนักศึกษาแบบเราๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะคะ ซึ่งแอปอันนี้นะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นรายปีนะคะ รายปีปีละ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อปี ไม่แพงเลยสำหรับการลงทุนสำหรับการเรียนนะคะ ก็เพื่อนๆที่ไม่สะดวกในการซื้อแอปนะคะ ก็จะมีแอปที่มีความคล้ายคลึงกับแอป Goodnote นะคะ ที่ติดมากับเครื่องของ iPad ของเราเลยก็จะเป็นแอป Note นะคะของของของ iPad เองนะคะ เราสามารถที่จะเขียนแล้วก็จดลงไปในนั้นได้ด้วย ซึ่งเป็นแอปที่สามารถใช้ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะคะที่เราแนะนำนะคะ ก็คือชื่อว่า Notability นะคะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน เพื่อนๆสามารถนำไปใช้แล้วก็ไปจดได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำแอป Goodnote ในวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ลงคะแนนให้เราด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย